สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเก๋ในกิจกรรมคณิตศาสตร์ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะจำกันได้หรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้การลบเลขสองหลักกับเลขหนึ่งหลัก และก็การลบเลขสองหลักกับเลขสองหลักไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะเข้าใจกันหรือเปล่าคะ แต่คุณครูเก๋ว่านะสำหรับเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเริ่มเก่งแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะพาเด็กๆมาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า เมื่อวานนี้ วันนี้ พรุ่งนี้ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจ และเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ วันนี้คุณครูเก๋ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ นิทานของคุณครูเก๋มีชื่อเรื่องว่า วันหยุดของน้องแสนดี เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานด้วยกันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นวันหยุด คุณพ่อชวนน้องแสนดีปลูกต้นไม้ น้องแสนดีรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลย ที่จะได้ปลูกต้นไม้กับคุณพ่อ วันนี้น้องแสนดีและคุณพ่อกำลังจะปลูกต้นไม้เพิ่ม เพื่อที่จะนำไปปลูกไว้ในสวนหลังบ้าน มีน้องอบอุ่นและน้องพอใจ เพื่อนของน้องแสนดี ก็มาช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วย น้องพอใจขออาสาถ่ายรูปให้น้องแสนดีและคุณพ่อ คุณพ่อบอกพรุ่งนี้จะพาน้องแสนดีไปที่สวนดอกไม้ เพื่อที่จะนำต้นไม้ไปปลูกที่สวนดอกไม้หลังบ้าน น้องแสนดีก็ดีใจมากเลย ที่ได้มาปลูกต้นไม้กับคุณพ่อ น้องแสนดีก็ตั้งใจว่าจะรดน้ำต้นไม้ให้โต และจะดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตอีกด้วยนะ
นิทานของคุณครูเก๋จบแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูเก๋มีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ ว่าในนิทานเมื่อวานนี้น้องแสนดีได้ปฏิบัติกิจกรรมอะไรคะ จำกันได้หรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้น้องแสนดีช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วในนิทานวันนี้น้องแสนดีได้ทำอะไรคะ ช่วยกันคิดสิคะ จำกันได้หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ น้องแสนดีปลูกต้นไม้เพิ่ม เพื่อที่จะนำต้นไม้ไปปลูกที่สวนดอกไม้หลังบ้านค่ะ ในนิทานพรุ่งนี้คุณพ่อบอกน้องแสนดีว่าจะไปที่สวนดอกไม้นำต้นไม้ที่ปลูกไว้ไปปลูกที่สวนหลังบ้าน แล้วเด็กๆล่ะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆได้ปฏิบัติกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ จำกันได้หรือเปล่าคะ แล้ววันนี้ล่ะคะ เด็กๆจะทำอะไรกันบ้างนะ พรุ่งนี้ล่ะคะ เด็กๆได้วางแผนกันหรือเปล่าคะ ว่าจะทำอะไรกันบ้าง ส่วนคุณครูเก๋นะคะ เมื่อวานนี้คุณครูเก๋ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะมาค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะทำบัวลอยทานด้วยนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้คุณครูเก๋ได้วางแผนไว้แล้วนะคะ ว่าจะไปทำบุญที่วัด และไปให้อาหารปลาด้วยนะ
วันนี้คุณครูเก๋จะพาเด็กๆไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าเมื่อวานนี้ วันนี้ พรุ่งนี้ เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่สิบ เมื่อวานนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ เมื่อวานนี้คือวันก่อนวันนี้หนึ่งวัน เด็กๆลองทายสิคะ วันก่อนวันนี้หนึ่งวัน คือวันที่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ คือวันที่เก้านั่นเองค่ะ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ พรุ่งนี้คือวันถัดไปจากวันนี้หนึ่งวัน แต่ยังไม่เกิดขึ้น ดูดีๆนะ ใช่แล้วค่ะ คือวันที่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่สิบหก เมื่อวานนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ เมื่อวานนี้คือวันก่อนวันนี้หนึ่งวัน เด็กๆลองทายสิคะ วันก่อนวันนี้หนึ่งวัน คือวันที่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ คือวันที่สิบห้านั่นเอง แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ พรุ่งนี้คือวันถัดไปจากวันนี้หนึ่งวัน แต่ยังไม่เกิดขึ้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ คือวันที่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ มาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่สี่ เมื่อวานนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ เมื่อวานนี้คือวันก่อนวันนี้หนึ่งวัน เด็กๆลองทายสิคะ วันก่อนวันนี้หนึ่งวัน คือวันที่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ คือวันที่สามนั่นเองค่ะ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ พรุ่งนี้คือวันถัดไปจากวันนี้หนึ่งวัน แต่ยังไม่เกิดขึ้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ คือวันที่ห้านั่นเองค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ใครตอบถูกสามข้อ คุณครูเก๋ขอปรบมือให้เลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็มีแบบฝึกมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ มีชื่อว่า ตัวเด็ก ให้เด็กๆเปิดไปหน้า ยี่สิบเจ็ด ดูคำสั่งนะคะ เมื่อเราใช้สิ่งของเสร็จแล้ว ควรเก็บอย่างไร เขียนคำในช่องว่าง บอกสถานที่เก็บสิ่งของตามอันดับที่กำหนด เด็กๆดูนะคะ อันดับแรกคือ แปรงสีฟัน อันดับสอง ชั้นวางหนังสือ อันดับสาม กล่องไม้บล็อก อันดับสุดท้าย ชั้นวางรองเท้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
วันนี้เด็กๆได้ฟังนิทานของคุณครูเก๋ไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับคำว่า เมื่อวานนี้ วันนี้ พรุ่งนี้ ไม่ยากสำหรับเด็กๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจและเกิดความแม่นยำ สามารถทบทวนได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ